Just die already!
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม CloudZero และนี่คือ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม CloudZero และคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการใส่คลิปแนะนำนะครับงงไหมเอาเป็นว่าอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปตอนต้นคลิปนะครับกับการใส่คลิปแนะนำต่างๆ ตอนท้ายคลิปนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันทำยังไง มันเป็นฟีเจอร์เล็กๆน้อยๆของ YouTube ที่เขาได้เพิ่มเข้ามาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับเผื่อใครสนใจนะแบบว่าใครกำลังทำช่อง YouTube นะครับแล้วแบบเอออยากจะใส่คลิปแนะนำของตัวเอง หรืออยากจะใส่ช่องของตัวเองลงไป หรือโปรโมทช่องให้คนอื่น หรืออะไรก็แล้วแต่นะสามารถทำได้ เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดูกันว่ามันทำยังไง ก่อนอื่นเปิดเว็บขึ้นมานะเข้า YouTube เข้าไปที่เครื่องมือจัดการวิดีโอ จากนั้นก็เลือกคลิปที่เราต้องการจะใส่นะ ผมเอาคลิปนี้ก็แล้วกัน ต่อมากดไปที่ตรงนี้ครับตอนท้ายและคำอธิบายประกอบ เอาล่ะครับผมนี่คือวิธีในการใส่นะครับอย่างที่เห็นนะครับนี่คือตอนท้ายนะครับคือเขาเรียกว่าตอนท้ายคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรียกมันว่าอะไรดีนะแต่ YouTube เขาเรียกว่าตอนท้ายนะครับถ้าเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเขาจะเขียนว่า end screen นะครับก็ตามนั้นนะตอนท้ายก็ตอนท้ายนะครับอย่างที่เห็นว่าจะมีให้กดตอนท้ายกับคำอธิบายประกอบนะผมในส่วนของตอนท้ายนี่แหละคือสิ่งที่เราจะใส่กันนะตอนท้ายคลิปอ่าวิธีใส่ก็ง่ายๆครับเพิ่มองค์ประกอบเข้าไป ทีนี้มันจะมีแบ่งถึงสี่ประเภทนะว่าอยากจะใส่อะไรอยากจะใส่วิดีโอหรือ playlist หรืออยากจะใส่การติดตามนะก็คือช่องเรา อันนี้ก็คือช่องของคนอื่นนะผมนั่นนี่คือลิงก์อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงนี่ผมไม่เคยใส่ถ้าหากว่าเราใส่เราใส่ยังไงก็ง่ายๆครับกดสร้างทีนี้มันจะมีให้เลือกประเภทนะผมอันนี้คือผมอยากจะใส่วิดีโอหรือ playlist นะครับเลือกเอาแล้วว่าจะใส่อะไรเอาเฉพาะวิดีโอที่อัปโหลดล่าสุด หรือว่าจะเป็นที่เหมาะกับคนดูนะซึ่ง YouTube เขาก็จะเลือกมาให้เองนะมันจะ random มาให้เองเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นคลิปอะไรนะอันนี้ก็คือเลือกวิดีโอหรือ playlist ด้วยตัวของเราเองเลยนะแล้วก็อ่ากดเลือกไปอันนี้ผมจะเลือกอันนี้แล้วกันแล้วเราเลือก playlist ได้ครับหรือว่าจะอันนี้ก็ได้อ่ะผมกดอ่ะคลิปนี้อ่ะและทีนี้นะผมอย่างที่เห็นว่ามันจะถูกวาร์ปมาตอนท้ายคลิปนะต้องอธิบายก่อนนะว่าไอตอนท้ายเนี่ยมันจะปรากฏขึ้นมาเมื่อเหลือ ยี่สิบ วินาทีสุดท้ายนะครับสังเกตผมไม่สามารถย้ายไปได้แล้วนะครับนี่ครับอย่างที่มันเขียนเอาไว้นะผมคุณสามารถใส่องค์ประกอบตอนท้ายได้ในช่วง ยี่สิบ วินาทีสุดท้ายของวิดีโอ และต้องนานอย่างน้อย ยี่สิบ วินาทีหลังจากเริ่มเล่นนะครับก็คือถ้าคุณอัพคลิป สิบเก้า วิมาคุณก็ใส่ตอนท้ายไม่ได้ว่างั้นนะครับจบ ทีนี้ก็ใส่ใส่ไปครับแล้วเราก็สามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการเลยเอาเราอยากจะให้มันอยู่ตรงไหนตรงไหนก็ได้ที่มันไม่เกินไอ้ขอบฟ้าๆเนี่ยนะครับตรง area เนี่ย area ห้าสิบเจ็ดเนี่ยอ่าผมเลือกอ่าตรงนี้อ่ะทีนี้ผมยังไม่พอใจผมอยากจะเพิ่มอีกอ่ะเพิ่มการติดตามเข้าไปเลือกเอาเลยอ่ะอยากอยากอยู่ไหนอ่ะบาง map เลยอ่ะเออยังไม่พออีกอ่ะโปรโมทช่องคนอื่นด้วยอ่ะ โปรโมทช่องช่องอะไรดีไปช่องอะไรแล้วถ้าไม่ใช่ช่องตัวเองอ่ะเราก๊อปลิงก์นะครับต้องก๊อปลิงก์นะครับก๊อปลิงก์มาสร้างองค์ประกอบจากนั้นเราก็อยากจะเขียนแล้วก็เขียน อี จี easy มาเปลี่ยนภาษาด้วยเทพนี่ครับนี่คือโปรโมทช่องคนอื่นนะอ่ะอยากจะอยู่ตรงไหนก็เอาเลยแล้วเราอยากใส่อะไรอีกอยากจะใส่วิดีโอเพิ่มเข้าไปอีกอ่ะคราวนี้เอาอะไรเหมาะกับคนดูก็ได้อ่ะให้มัน random มาอยากจะให้มันเป็นคลิปอะไรก็แล้วแต่ดวงของคนดูนะไปใส่ไปแค่นี้แหละครับเขาก็กดบันทึกนะครับใส่ได้สูงสุดสี่อย่างนะอย่างที่เขาเขียนเอาไว้นะฮะแล้วก็กดบันทึกไปแค่นั้นแต่ผมจะไม่กดเพราะผมจะไม่ใส่อีกอีกแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าการใส่แบบนี้มันมีข้อจำกัดสองอย่างนะครับหนึ่งก็คืออย่างที่บอกไปคลิปคุณต้องมีความยาวมากกว่ายี่สิบนาทียี่สิบวินาทีนะครับถ้าต่ำกว่ายี่สิบวินาทีจะไม่สามารถใส่ได้และก็ถ้าเราใส่คำอธิบายประกอบ อะไรสักอย่างหนึ่งลงไปในนี้แล้วเรากดบันทึกกลับมาที่หน้านี้ อย่างที่เห็นนะผมไม่สามารถใช้องค์ประกอบตอนท้ายและคำอธิบายประกอบในวิดีโอเดียวกันได้เพราะฉะนั้นเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะว่าจะใส่คำอธิบายประกอบหรือว่าจะใส่ตอนท้ายนะครับผมแต่ผมว่าส่วนใหญ่ก็ใส่ตอนท้ายดีกว่าครับไอ้คำอธิบายประกอบเนี่ยนะครับถ้ามันไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปใส่มันก็ได้นะคือมันมีเอาไว้ใส่เฉพาะตอนจำเป็นจริงๆเพราะฉะนั้นก็ตามนั้นอันนี้เราไม่ใช้แล้วใช่ไหมเราลบทิ้งนะครับกดบันทึกไปที่ตอนท้ายแล้วเราก็สามารถใส่ได้เหมือนเดิมแบบนี้ครับผมง่ายๆแค่นี้แหละฮะไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละคนแล้วนะว่าอยากจะใส่หรือไม่ใส่หรืออาจจะใส่ที่หลังหรืออาจจะอัพคลิปไปก่อนแล้วค่อยกลับมาใส่ที่หลังหรืออาจจะอัพคลิปแล้วเก็บเอาไว้แล้วก็ใส่แล้วก็ปล่อยนะคือต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเนี่ยเวลาผมอัพคลิปนะครับผมจะ อัพคลิปไปก่อนแล้วก็ตั้งไว้เป็นส่วนตัวจากนั้นก็ตั้งชงตั้งชื่อใส่หน้าปกคลิปใส่เครดิตเพลงนู่นนี่นี่นั่นบลาบลาเสร็จแล้วก็รอมันอัปโหลดนะครับแล้วมันก็จะประมวลผลพอมันประมวลผลเสร็จปุ๊บผมก็เข้าไปใส่ตอนท้ายพอเข้าไปใส่ตอนท้ายเสร็จก็เรียบร้อยครับปล่อยคลิปไม่ก็กำหนดเวลานะซึ่งปกติผมจะตั้งไว้ประมาณห้าโมง ห้าโมงเย็นเป็นประจำอยู่แล้วนะผมเหมือนคลิปนี้นะ ส่วนเรื่อง background เดี๋ยวผมจะให้ดู background ที่ผมใช้เรียกว่า outro ก็ได้ในเรื่อง outro เนี่ยคืออยากจะมีหรือไม่มีก็ได้นะแล้วแต่เลยคุณไม่มีคุณก็ใส่ได้นะอย่างที่เห็นไปแล้วอยากจะวางตรงไหนก็ได้ที่มันอยู่ใน area ที่มันจำกัดแต่ถ้าคุณทำ background ดีๆมามันก็ดีนะคือแบบเออมันดูมันดูดีอ่ะมันดูเป็นระเบียบดีอ่ะจะได้รู้ด้วยว่าอะไรอยู่ตรงไหนเวลาเราใส่เราจะได้ใส่ถูกนะไม่ใช่แบบคลิปนี้วางอย่างนั้นเอาคลิปนี้ไปวางอีกอีกมุมนึงอะไรอย่างนี้นะเราทำเป็น background หรือทำเป็น outro ไปเลยจะได้รู้ไปเลยว่า ใส่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะอย่างนี้ก็จะดีเหมือนกันนะคือมันดูดีด้วยมันดูเป็นระเบียบมันดูสวยนะครับตามนั้นประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้ถ้าใครอยากจะให้ผมทำคลิปแนะนำเกี่ยวกับเรื่องอะไรอีกเกี่ยวกับพวกโปรแกรมก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะผมจริงๆก็ยังมีอีกเยอะเลยแหละนะที่ผมยังไม่ได้ทำไม่ว่าจะเป็น Freeze Frame ของโปรแกรม Sony Vegas นะวิธีหยุดภาพของเฟรมนั้นๆแล้วก็เอาแชทสดขึ้นแชทสดใน YouTube ขึ้นหน้าจอเวลาเราถ่ายทอดสดอันนั้นผมก็ยังไม่ได้ทำนะก็ว่าจะทำอยู่หรือถ้าใครอยากจะดูแนะนำเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะผมแล้วก็ถ้าใครสนใจเพลงประกอบที่ผมใส่อยู่ตอนนี้หรือต้นคลิปหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นแหละนะครับแล้วแต่ผมจะไปตัดต่อเองถ้าใครสนใจเพลงเหล่านั้นสามารถไปหาเพลงเหล่านั้นได้นะใน YouTube ผมก็ทำคลิปแนะนำวิธีหาเพลงประกอบนี้ให้แล้วเมื่อเมื่อประมาณกี่ปีแล้วก็ไม่รู้นะผมทำไว้แล้วนะใครสนใจคลิปนั้นก็กดไปดูได้นะเดี๋ยวผมจะใส่คลิปเอาไว้ตอนเอาโทรใครอยากรู้ว่าเออเพลงพวกเนี้ยที่ผมใช้ในคลิปมาเป็นปีๆเนี่ยผมหาจากไหนมันฟรีด้วยไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วยนะครับกดไปท้ายคลิปเอาละจบแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไปนะผม See you later bye.